ດຽວเราไปเบิ่งສະຖິຕິການພົບກັນກັນກ່ອນເນາະ ທີມຊາดลาวກັບທີມຊาดเวียดนามเนาะ ในเป็นชุดใหญ่นะ ก็คือเคยพบกัน ห้า นัดหลังสุดเนาะ ในรายการบาเตะชิงแชมป์อาเซียนนะ หรือว่ารายการ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ก็คือจะเริ่มต้นกันที่ปี สองพันสิบสี่ กันเลยเนาะ ทีมชาติเวียดนามเอาชนะทีมชาติลาวไป สามศูนย์ ต่อด้วย สองพันสิบแปด ทีมชาติเวียดนามชนะไป สามศูนย์ ต่อด้วย สองพันยี่สิบเอ็ด ทีมชาติเวียดนามก็เอาชนะไป สองศูนย์ แล้วก็ต่อด้วย สองพันยี่สิบสอง ทีมชาติเวียดนามเอาชนะทีมชาติลาวไป หกศูนย์ และก็นัดล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ทีมชาติเวียดนามเอาชนะไป สี่หนึ่ง นะ ก็ถือว่า ห้า นัดหลังสุดเหมือนทีมชาติเวียดนามเอาชนะทีมชาติลาวส่วนใหญ่ไปทั้งหมดกันเลยเนาะ ตอนนี้เป็นสถิติการพบกันเฉพาะทีมชุดใหญ่นะ บ่นับทางยูน้อยเด้อ บ่ได้นับกันเด้อ มีแต่ทีมชาติชุดใหญ่พบกัน ก็ถือว่าทีมชาติลาวเสียไปทั้งหมดเลยนะ เสียไปหลายประตูอีดีเนาะ ก็ถ้าเบิ่งว่าใน ยี่สิบห้า มีนานี้ ทานฮาหกจูนจะมีการปรับจูนเกมกันแนวใด เพราะว่าทานฮาหกจูนก็เคยนำทีมชาติลาวไปพบกับทีมชาติเวียดนามหนึ่งครั้งเนาะ ในท้ายปีที่ผ่านมาก็คือบาเตะมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพนะ ก็เสียไป หนึ่งสี่